ตำนานบ้านไทรงดนะครับ บ้านไทรงดตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นบ้าน ที่ใช้ชื่อนามเมืองนะครับบ้านที่ใช้ชื่อนามเมืองนะครับ ชื่อตามพันไม้ ที่อยู่ในท้องถิ่นในละแวกของชุมชนบ้านไทรงดนะครับซึ่งชาวบ้านเรียกกันโดยทั่วไปว่าไทรงดนะครับ ไทรงดแน่นอนว่าต้องเกี่ยวข้องกับต้นไทรแน่นอนนะครับข้อมูลพื้นฐานนะครับโดยทั่วไปแล้วของบ้านไทรงดนะครับซึ่งอยู่ที่หมู่ที่ 3มีครัวเรือนประมาณ200กว่าครัวเรือนนะครับแล้วก็ประชากร ประมาณ1,000 กว่าคนนะครับรวมทั้งชายหญิงแล้วก็พื้นที่นะครับครอบคลุมพื้นที่นะครับประมาณ 3,000 กว่าไร่นะครับคุณผู้ชมครับ อาชีพของพี่น้องชุมชนบ้านไทรงดก็คือทำนา ทำสวน นะครับทำนาทำสวนยางแล้วก็สวนปาล์ม นะครับทำไร่นาสวนผสม และทำการเกษตร นะครับคุณผู้ชมครับไทรงดต้องเกี่ยวข้องกับต้นไทรแน่นอนนะครับต้นไทรต้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ต้นไทรนี้เชื่อกันว่ามีความเป็นมาหลายร้อยปีแล้วนะครับซึ่งชาวบ้าน เชื่อว่าไทรงดแห่งนี้เป็นต้นไทรที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีเทพารักษ์อาศัยอยู่ที่ต้นไทรแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นเครื่องหมายเป็นเอกลักษณ์เป็นเครื่องหมายของหมู่บ้านนะครับ ความเป็นมาเป็นไปของหมู่บ้านไทรงดนะครับที่ชาวบ้านเรียกกันจนถึงทุกวันนี้นะครับ ด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อนะครับทางจิตวิญญาณของพี่น้องชาวบ้านไทรงดนะครับจึงได้ตั้งเป็น นะครับสำนักสงฆ์ศาลาทวดนะครับสำนักสงฆ์ศาลาทวด จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสถานปฏิบัติธรรม ร่มแก้วกัลยานะครับคุณผู้ชมครับ เชื่อกันว่าเมื่อครั้งที่ทวดทั้งสองนะครับ ทวดทั้งสองก็คือทวดร่มแก้วร่มเมืองนั่นเองนะครับซึ่งเป็นทวดที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังวันดีคืนดีก็แปลงร่างเป็นงูเห่า เป็นงูจงอางหรือฮูบองหลาปรากฏให้ลูกหลานเห็นนะครับแต่ไม่ทำร้ายผู้คนนะครับเชื่อกันว่าเป็นทวด เจ้าป่าเจ้าสถานที่ บ้านไทรงดแห่งนี้นะครับซึ่ง เดิมทีนะครับคุณผู้ชมครับ สระโนราโนดิสแห่งนี้นะครับก็ ทวดร่มแก้วร่มเมืองหรือ พญางูจงอางที่มีหงอนนะครับลงมาว่ายน้ำเล่นน้ำ นะครับชอบเล่นน้ำใน สระโนราโนดิสแห่งนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ในสำนักปฏิบัติธรรม ร่มแก้วกัลยานั่นเองครับเมื่อนะครับทวดร่มแก้วร่มเมืองนะครับถือว่าเป็นภูมิเจ้าบ้านไทรงดนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อาศัยอยู่นะครับในหมู่บ้านไทรงดและท่องเที่ยวไปรอบเขาพระบาทนะครับ ไม่ได้ทำร้ายผู้คนแต่อย่างใดนะครับทวดร่มแก้ว ทวดร่มเมืองนะครับก็เป็นพญางูจงอางที่ตัวใหญ่ลำตัวใหญ่ยาวนะครับ ลำตัวใหญ่ยาวมากทีเดียวนะครับเมื่อลงไปเล่นน้ำในสระโนดัสโนดิสโนราอย่างนี้แล้วนะครับ วันละหลายๆ ครั้งลงมาเล่นน้ำนะครับแล้วก็ชูนะครับชูคอ สะบัดน้ำ ชูคอสะบัดน้ำแล้วก็เคลื่อนจากไป ชาวบ้านเห็นทวดมาเล่นน้ำถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ เป็นที่เชื่อถือ ของชาวบ้าน ตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับบ้านไทรงดนะครับก็มีต้นไทร นะครับแล้วก็มีพระสุทน นางมโนราลงไปเล่นน้ำในสระโนราโนดัสโนดิสแห่งนี้นะครับหลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้วก็โผบินมาเกาะที่ต้นไทร นะครับแล้วก็บินจางหายไปนะครับหลังจากนั้นมาแล้วต้นไทร ก็ งดการเจริญเติบโตตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับจึงเป็นที่มาของคำว่าบ้านไทรงดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และก็ชาวบ้านก็ให้ความเคารพนับถือสมัยก่อนก็จะมาทำบูชาฝันข้าวอยู่ที่อย่างนี้นะครับแรกเริ่มเดิมทีก็ตั้ง เป็นสำนักสงฆ์ศาลาทวดนะครับจากนั้นมาก็เปลี่ยนเป็นสำนักปฏิบัติธรรม แม่แก้วกัลยาจนทุกวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเป็นตำนานเป็นความเชื่อของชุมชนชาวบ้านไทรงดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe หรือกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับบ้านไทรงดนะครับเป็นดินแดนแห่งอารยธรรม ดินแดนแห่งมากด้วยศิลปินนะครับเป็นต้นตำรับต้นกำเนิดนะครับของบ้านไทรงดที่มีศิลปินเยอะมากทีเดียวนะครับเท่าที่สืบค้นมาได้นะครับโดยเฉพาะศิลปินประเภทหนังตะลุงก็มีหนังเลิศน้อยนะครับซึ่งเป็นหนังตะลุงชื่อดังในอดีตนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนบ้านไทรงดได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับหนังเลิศน้อยก็อยู่ที่บ้านไทรงด แล้วก็ ศิลปินประเภทมโนรานะครับซึ่งมีหลายคณะด้วยกันในยุค แรกๆนะครับก็จะสร้างชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับที่ติดต่อไปแสดงตามงานเทศกาลต่างๆนะครับ อารยธรรมของบ้านไทรงดนะครับแหล่งกำเนิดเกิดศิลปินนะครับมโนราซึ่งมีมโนราเพชรนะครับมโนราเพชร มโนราขาบนะครับ มโนราขาบก็สืบทอดสายเลือดศิลปินมโนราให้กับโนราเสน่ห์น้อยดาวรุ่งนะครับซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังในขณะนี้ แล้วก็มีมโนราเลิศเลิศเลียบนะครับพี่น้องสองคน จากนั้นก็มีมโนราเลื่อนหรือมโนราทับนะครับที่รู้จักกัน แล้วก็มโนราเคลือบนะครับมโนราเคลือบ แล้วก็โนราเที่ยงนะครับมโนราเที่ยง แล้วก็ล่าสุดยังมีชีวิตอยู่ก็คือมโนราชาลีสิทธิ์พ่อใจนะครับซึ่งยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่จะรับไปแสดงแก้บนนะครับตัดบ่วงตัดกรรมนะครับหรือจะ พิธีโรงครูเหยียบเข้แทงเข้นะครับตัดบ่วงตัดกรรมได้หมดนะครับมโนราชาลีสิทธิ์พ่อใจแล้วก็มีอีกคณะหนึ่งมโนราสมเนตรสืบสายศิลป์ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับที่บ้านไทรงดแห่งนี้สรุปว่าบ้านไทรงดนะครับเป็นแหล่งศิลปินมโนรา ศิลปินที่ถือกำเนิดเกิดที่บ้านไทรงดแห่งนี้ครับไงบ้างครับได้ชม ตำนานบ้านไทรงดนะครับ จากผู้เฒ่าผู้แก่ที่เล่าสืบทอดกันมานะครับก็เท่าที่สืบค้นมาได้นะครับก็เลยมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ชม ในช่อง YouTube วิเชียรบ้านทุ่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นชมแล้วก็ ช่วยเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามใน วิเชียรบ้านทุ่งให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ